สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวที่คำพรชนะสิทธิ์รหัสนักศึกษา 610-681-0009 ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับคุณครูอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะครูชื่อครูเพียวแล้วรู้ไหมว่าครูจะสอนวิชาอะไร ใช่แล้วค่ะครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย แต่ก่อนที่เราจะเรียนวิชาภาษาไทยเราต้องทำไมก่อนคะ ใช่แล้วเราต้องมาบริหารร่างกายก่อนนักเรียนลุกขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ลุกขึ้นกันแล้วเนาะงั้นเรามาบริหารร่างกายกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เก่งมากค่ะนักเรียนตบมือให้ตัวเองหน่อย ดีมากค่ะนักเรียนเป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราได้กายบริหารไปแล้ว ใช่แล้วค่ะ พอเราได้กายบริหารแล้วทำให้ร่างกายของเราทำไมคะแข็งแรงแล้วก็ทำไมอีกคะทำให้เราคลายเครียดแล้วก็ไม่เครียดด้วยเนาะเพราะฉะนั้นนักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันแล้วยังเอ่ยดีมากค่ะนักเรียนพร้อมเรียนครูพร้อมสอน เพราะฉะนั้นเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ